ยูกะ ฉันอดใจไว้ไม่อยู่แล้ว
อะเอ๋
ช่วยหันมาทางนี้ทีสิ
คคำพูดแบบนั้นหมายความว่ายังไงกันเหรอคะ คุณครู
ขอร้องแล้วนะ ยูกะ ยูกะ พวกเรามาแต่งงานกันเถอะ
อะเอ๊ะ เอ๊ะ
หืม
จัง นี่มันอะไรกันเนี่ย โหมงานหนักจนเผลอหลับไปอีกแล้วสินะ ชักจะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของคุณครูขึ้นมาซะแล้วสิ แถมยังกินแต่อาหารจากร้านสะดวกซื้อซะด้วยสิเนี่ย ฝืนเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ คุณครูจะต้องใช้งบประจำเดือนจนหมดแน่ๆเลยอะ พอจะมีทางที่ฉันจะช่วยคุณครูได้บ้างไหมนะ จะมีทางหรือเปล่านะ ยังไงดีล่ะเนี่ย
อยู่ดีๆ ยูกะก็รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
อะเอ๊ะ สุดท้ายก็เผลอทำข้าวกล่องมาจนได้ แบบนี้มันจะดูใจกล้ากันไปหน่อยไหมนะ อ่ะ เอ้า นี่ค่ะ รับไปสิคะ พอดีว่าเมื่อเช้าฉันเผลอทำเยอะเกินไปนะคะ ช่วยรับไว้ด้วยนะคะ
อืมอืมอืมข้าวกล่องอร่อยดีนะ ยูกะ ฉันเลยอยากจะได้กินมันทุกวันจริงๆ
อะเอ๋ พะพูดอะไรของคุณครูกันล่ะคะ ฉันยัง
อืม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 
เป็นนักเรียนอยู่นะคะ
เอ่อ ลืมไปว่าเธอคงจะยุ่งกับงานเรียนมาก ขอโทษเธอนะ ยูกะ
อะเอ๊ะ อะเอ๋เดเดี๋ยวสิคะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปเองอย่างนั้นสิคะคุณครู ให้ฉันได้ทำข้าวกล่องให้คุณครูอีกสักพักเถอะนะคะ ท่าทางตอนคุณครูกินเนี่ย น่ารักจังเลยนะ